ยินดีต้อนรับเรื่องเล่าผีปอบแบบหลอนๆ สไตล์ตำนานชาวบ้าน
ในหมู่บ้านเล็กๆ กลางป่าลึก ที่ผู้คนเรียกกันว่าบ้านดงควัน ไม่มีใครกล้าออกจากเรือนหลังตะวันตกดิน เพราะเมื่อใดที่เสียงหมาหอนดังยาวผิดปกติ เมื่อนั้นทุกคนรู้ดีว่า ผีปอบกำลังออกหากิน ปอบตนนี้ไม่มีใครเห็นหน้าแท้จริง รู้เพียงว่ามันแฝงอยู่ในร่างคนธรรมดา กลางวันเป็นหญิงชราผอมแห้ง ใส่ผ้าซิ่นเก่า เดินถือไม้เท้า แต่กลางคืนมันจะถอดวิญญาณออกจากร่าง กลายเป็นเงาดำเลื้อยต่ำไปตามพื้น ดวงตาแดงฉาน กลิ่นคาวเลือดคลุ้งไปทั้งป่า คืนหนึ่ง เด็กหนุ่มชื่อคำล่าหายตัวไป เช้าวันถัดมาพบเพียงรอยเลือดแห้งๆ และรอยเท้าเล็กยาวผิดมนุษย์ ชาวบ้านเริ่มรู้ ปอบหิวหนัก หมอผีประจำหมู่บ้านถูกเรียกมา เขาจุดธูปตั้งขันห้าและท่องคาถาเรียกวิญญาณ ทันใดนั้น หญิงชราที่ทุกคนเคยเมตตา ก็ร้องกรีดเสียงแหลม ร่างกระตุก ดวงตากลอกขาว น้ำลายฟูมปาก มันไม่ใช่ข้า แต่มันอยู่ในข้า เสียงนั้นไม่ใช่เสียงมนุษย์ ก่อนที่ใครจะช่วยได้ ร่างหญิงชราก็ล้มลง แต่เงาดำหนึ่งพุ่งออกจากอก พุ่งหายเข้าไปในป่ามืด ตั้งแต่นั้นมา หมู่บ้านดงควันก็ไม่เคยสงบอีกเลย เพราะปอบไม่ตาย มันแค่เปลี่ยนร่าง และบางคืน ถ้าคุณได้ยินเสียงคนเรียกชื่อเบาๆ หลังบ้าน อย่าหันไปมอง เพราะนั่นอาจไม่ใช่คน แต่คือ ผีปอบที่กำลังเลือกเหยื่อรายต่อไป
หลังจากคืนนั้น หมู่บ้านดงควันเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงไก่ขันยามเช้า ไม่มีเสียงเด็กวิ่งเล่น แม้แต่ลมที่พัดผ่านก็เหมือนแบกกลิ่นคาวเลือดติดมาด้วย 3 คืนถัดมา แม่คำแพงล้มป่วยกระทันหัน ท้องบวม แขนขาเย็นเฉียบ ดวงตาลึกโหลเหมือนคนอดนอนหลายคืน หมอพื้นบ้านส่ายหน้า บอกเพียงว่า ไม่ใช่โรค นี่มันของต่ำ คืนนั้นเอง เสียงครืด ครืด ดังมาจากใต้ถุนบ้าน เหมือนเล็บขูดไม้ช้าๆ แม่คำแพงลุกขึ้นนั่งทั้งที่ร่างกายอ่อนแรง ปากพึมพำคำที่ไม่มีใครฟังรู้เรื่อง แล้วเงาดำก็คลานออกจากปากของนาง ยาว เหนียว เหมือนควันดำ มันไหลลงพื้น เลื้อยหายออกไปทางประตู เช้าวันรุ่งขึ้น แม่คำแพงตาย อกถูกควัก ตับหายไป ไม่มีรอยงัด ไม่มีรอยคนเข้า ชาวบ้านเริ่มหวาดผวา ต่างปิดประตูหน้าต่าง ใช้หนามป่าแขวนหน้าบ้าน เด็กเล็กถูกสั่งห้ามเรียกชื่อกันยามค่ำเพราะเชื่อว่าปอบจะจำเสียงเหยื่อได้ แต่ปอบฉลาดกว่านั้น มันเริ่มเลียนเสียงคนตาย กลางดึกจะได้ยินเสียงแม่คำแพงเรียก ลูกเอ้ย เปิดประตูให้แม่แน่ คนที่เผลอเปิดไม่มีใครได้เห็นพระอาทิตย์อีกเลย คืนหนึ่ง หมอผีฝันร้าย เห็นเงาดำยืนอยู่ปลายเตียง มันพูดด้วยเสียงแหบต่ำ เอ็งรู้มากเกินไป เช้าวันถัดมา หมอผีถูกพบเป็นศพ ลำคอขาด เครื่องรางแตกกระจาย จากนั้นไม่มีใครปกป้องหมู่บ้านได้อีก จนกระทั่งมีคนแปลกหน้าเดินเข้ามา ชายหนุ่มสวมผ้าดำ แบกถุงผ้ายัน ดวงตาเขาไม่กลัว แต่กลับมองไปในป่า เหมือนรู้ว่าปอบกำลังมองเขาอยู่ และนั่นคือคืนที่ ปอบได้พบกับคนที่มันรอคอยมานาน
คืนพระจันทร์ดับ อินคำตั้งพิธีกลางลานหมู่บ้าน เขาฝังตะปูผี9 ดอก ขีดวงยันต์ด้วยเลือดตนเอง ชาวบ้านถูกสั่งให้อยู่ในเรือน ห้ามเอ่ยชื่อใครทั้งสิ้น ลมแรงขึ้นอย่างไร้ที่มา เงาดำปรากฏกลางวงยันต์ เสียงหัวเราะต่ำดังราวกับมาจากหลายปากพร้อมกัน เอ็งฆ่าข้าไม่ได้หรอกข้าอยู่ในเลือดของพวกมันทุกคน อินคำหน้าเผือด เขารู้ความจริงในทันที ปอบตนนี้ไม่ได้สิงคนเดียว แต่มันแพร่คำสาปผ่านสายเลือด ใครก็ตามที่เกิดในหมู่บ้านนี้ ล้วนมีเศษวิญญาณของมันฝังอยู่ ทางเดียวที่จะหยุดมัน คือต้องมีคนยอมรับปอบไว้ในตน แล้วพามันไปตายพร้อมกัน อินคำไม่ลังเล เขาท่องคาถาเปิดร่าง ดึงเงาดำเข้าสู่หัวใจตนเอง ปอบกรีดร้อง เสียงดังจนพื้นดินแตกร้าว ร่างอินคำชักกระตุก เลือดไหลออกจากตา ปากและหู ก่อนร่างจะล้มลง เขาพูดประโยคสุดท้ายเบาๆ อย่ากลับมาที่นี่อีก เช้าวันถัดมา หมู่บ้านดงควันเงียบสงบเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปี ไม่มีศพ ไม่มีเสียงหมาหอน แต่ร่างของอินคำไม่พบ มีเพียงรอยเท้าคน เดินจากลานพิธี หายเข้าไปในป่าลึก ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครเห็นปอบอีก แต่ก็ไม่มีใครกล้าเรียกชื่ออินคำ เพราะบางคืน หากคุณเดินป่าในยามมืด แล้วได้ยินเสียงคนกระซิบข้างหูว่า ข้ายังอยู่ เพื่อไม่ให้มันกลับมา อย่าหันไปมอง เพราะคุณอาจกำลังสบตากับผู้ที่แบกปอบไว้ในตัวตลอดกาล